เรียนท่านผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 21 รักษาพระองค์และผู้ร่วมพิธีทุกท่าน กับผมพันตรีชัยวัฒน์ กลิ่นชมฉายนายทหารฝ่ายกิจการพลเรือน ขออนุญาตกล่าวถึง เหตุผลที่สร้างบ้านและความเป็นมาก่อนอื่น ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธาน เปิดกรวย แล้วก็นำร้องเพลง สรรเสริญครับ
ทั้งหมดถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ตรง ครับ
เจ้า เอา อาโล ศิลกา โมพระภูมิภาผู้ใหญ่ เท บรมจารี พระสยามิ พระยศยิ่ง ยง เย็น ศิลาขอพระบริวาร ผล พระคุณพระ สา บัว ประชาเป็นสุข สา ขอ บรรดา พระประสงค์ใด จงสถิต ดัง วันพฤหัสหรือไทย โปรดจะถวายไฟ ประโยชน์ กองทัพบกได้มอบหมายให้กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 21 รักษาพระองค์ ดูแลช่วยเหลือประชาชนในอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี มาหลายปีแล้ว เช่นการจัดชุดรักษาพยาบาล ไปร่วมกับโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ การนำปืนใหญ่ไปจัดแสดงในงานวันเด็กแห่งชาติ และการซ่อมบ้านให้กับผู้เฒ่าผู้ชรา โดยที่ผ่านมา กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 21 รักษาพระองค์ได้ทำการซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ ที่มีความเป็นอยู่อย่างยากลำบากในพื้นที่อำเภอพานทองไปแล้ว 4 หลัง ในปีนี้หน่วยมีเป้าหมายจะซ่อมสร้างให้ได้ถึง 6 หลัง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตำบลหนองหงส์ครับ ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลคุณชูโชคครับ กำนันตำบลหนองหงส์ คุณสุรพงษ์ยตินรงค์ครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่2ครับคุณประเสริฐราชสาร และคุณคมสันบัวลอยครับ ต่อไปขอเชิญคุณยายหลิมลอยจันทร์รับมอบ ป้ายบ้านจากท่านประธานครับ คุณยายหลิมครับลุกเลยครับ
ไม่มีใครคนใดหัวใจดวงใดไม่มีความหมาย ต่างมุ่งหมายตามสายทางเดิน คนเอ๋ยคนเอ๋ยคน ต่างก็รู้อยู่ ใจของใครก็รู้รู้ใจ ไม่แตกต่างกัน จะมีใครคนใดหรือใจดวงใด อยากพ่ายอยากแพ้ ใครอยากอ่อนแอ เรื่องราว ใครต่างคนต่างใคร ก็ต่างมุ่งหมายมั่น คนเหมือนกันและนาฟ้าดินดิ้นรนหาความ น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ มันก็เป็นเช่นนั้นนะฉันเธอต่างมุ่งต่างสาย สิ่งที่วายร้ายมุ่งหมายว่าดี เพียงแค่ความเข้าใจ ก็แบ่งกันไว้มั่ง เป็นเช่นดังของขวัญให้กันโลกอันโสภา ก็ใช่ว่าใครไม่มีจิตใจ ก็ใช่ว่าใครอยากไร้คุณค่าก็ใช่ว่าใครอยากเสียน้ำตานะเอ่ย